ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ
เลเวอร์เป็นแบรนด์ของอังกฤษ
เฮ้ย โรเวอร์นี่เรื่องอังกฤษเหรอเนี่ย
อังกฤษค่ะ เฟอร์รารี่สีขาว
โอ้
สีแดงนี้ก็จะเป็นไอเดีย สีแดงเฟรมอลูมิเนียม Doppelganger ล้อหน้านะคะ อันนี้ดุมสีทองนะคะ ดิสเบรกเร็วนะคะ
โหกด
ก็ตัวนี้จะเป็นแม่บ้าน ถ้าลูกค้าหารถจักรยานแม่บ้านอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขนาดวง120เนี่ยไม่สูงมาก
ฮะ
คันนี้ตอบโจทย์ วันนี้ที่ลงเนี่ยเราเน้น
โอ้โห
Dahon มาลงให้เพื่อนๆนะคะ
ฮะ
International ส่วนใหญ่คือมีขายเฉพาะต่างประเทศนะคะ
นี่
Speed Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นคันแรกของทางร้านที่ได้มา ตัวนี้คือไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเป็นตัว Archer P8 เนี่ยบอกเลยว่าเราเคยได้มาขายแล้วครั้งหนึ่งลูกค้าผู้หญิงขึ้นไปปั่นแค่ออกตัวร้องว้าวเลยนะคะ
อาร์เชอร์
ทั้งๆที่ไม่ใช่นักปั่นด้วย
ฮะ
จนแม่ค้าตกใจร้องทำไม เลยขอลองปั่นบ้าง